Dashboard แบบไหนที่เพิ่มยอดขายกับธุรกิจของเราได้ระยะยาว คลิปนี้มาดูกันสำหรับคลิปนี้ผมเอาเนื้อหาที่แชร์ในไลฟ์มามาแชร์เป็นคลิปวิดีโอให้ถึงใจมากยิ่งขึ้นสำหรับเรื่องของ Dashboard ที่จะช่วยเพิ่มยอดขายให้กับเรา ลองมาดูกันว่า Dashboard ในที่นี้คือเป็นยังไงนะครับ ซึ่ง Dashboard ในที่นี้ก็จะเป็น Dashboard ใน part ที่ผมนำมาใช้กับธุรกิจที่ทำเว็บไซต์ แล้วก็ทำตัว SEO รวมถึง Google Ads ด้วยนะครับ ก็โอเค เราลองมาดูกันว่าเป็นยังไง ก็ในส่วนนี้ครับ ก็เป็นสไลด์เข้าใจลูกค้า SEO ของคุณผ่าน Dashboard นะครับ มาเดี๋ยวเราลงรายละเอียดมากขึ้นว่าเป็นยังไงละกันนะ โอเค หลักๆ ผมแบ่งเป็น สาม ส่วนนะครับ สาม ส่วนของ Dashboard ที่เราจะต้องรู้ก็คือมี Traffic มี Ranking แล้วก็มี Conversion นะครับ ในส่วนของ Traffic เนี่ยก็จะมีส่วนของ View Session User Channel นะครับ ซึ่ง View Session User นี่ก็เป็นปกติอยู่แล้ว ที่เราจะต้องรู้ว่ามีคนเข้ามายังเว็บไซต์ของเรากี่ view หรือมากน้อยแค่ไหนนะครับ แล้วก็ Channel เนี่ยก็คือเราจะต้องแยกให้ออกนะ ว่าเวลาเเรามีคนเข้าเว็บไซต์เนี่ยเราจะต้องแยกให้ออกว่ากลุ่มที่เข้ามาเนี่ยเข้ามาจากช่องทางไหน เพราะว่าสุดท้ายเนี่ยตัว Channel เนี่ยครับมันจะไปผนวกกับ Conversion คือเราก็จะต้องรู้ว่าโอเค Channel Organic เนี่ยเกิด Conversion เท่าไหร่ Channel Paid เนี่ยออกจากมี Conversion เกิดขึ้นเท่าไหร่นะครับ อันนี้คือสิ่งที่เราจะต้องรู้ แล้วก็ Page Pad ก็คือเราก็จะต้องแยกแต่ละหน้าของเราได้ด้วยว่ามีข้อมูลคนที่เข้ามามี engagement ยังไงบ้างนะครับบนเว็บไซต์อ่านี่คือสิ่งที่เราต้องรู้นะ โอเค Traffic แล้วเดี๋ยวมาดูเรื่อง Ranking นะครับ Ranking เนี่ยก็จะเป็นแบ่งผมแบ่งเป็น Keyword เอ่อ average position ค่าเป็น keyword ในอ่าอย่าง keyword ในที่นี้ก็ต้องรู้ว่าเว็บไซต์ของเราเนี่ยมีคนเข้าเว็บไซต์ของเรามากน้อยแค่ไหน average position ใน keyword นั้นเนี่ยเว็บไซต์ของเราติดอยู่ที่อันดับเฉลี่ยที่เท่าไหร่นะครับ แล้วก็เราก็ต้องรู้ ranking หนึ่งถึงสามสิบ ของเรา หรือว่าจริงๆก็ทั้งหมดนั่นแหละครับว่าเว็บไซต์ของเราเอ่อปัจจุบันติด ranking อะไรบ้างนะครับ แล้วก็ผมผนวกในเรื่องของ index อ่า index คืออะไร index ก็คือเราก็จะต้องรู้ว่าส่วนของเว็บไซต์ของเราเนี่ยมันขึ้นไปถูกเก็บข้อมูลในตัวบอท Google เนี่ยไปจำนวนเท่าไหร่แล้วนะครับ ซึ่งตัวนี้สำคัญนะ เพราะว่าการที่เรารู้ว่าเว็บไซต์ของเรามีถูกเก็บ Index ไปแค่ไหนเนี่ย มันแปลว่าเว็บไซต์ของเรานั้นมีคุณภาพที่ดีในการส่งข้อมูลให้กับทาง Google นะครับ แล้วก็ Domain Backlink อ่ะผมก็จัดอยู่ในหมวด Ranking ไปด้วย นี่ก็เป็นสิ่งที่เราต้องรู้ว่ามี Backlink อะไรเข้ามาในเว็บไซต์เราบ้าง Conversion อ่ะ Conversion เนี่ยคือสิ่งสำคัญใน part ของตัว business ของเรา เพราะเราอยากรู้ว่ายอดขายมายังไงมาจากหน้าไหนนะครับ Conversion ในที่นี้ก็คือเป้าหมายที่เราต้องการจะรู้นะครับ เดี๋ยวมาดูกันเป็นยังไง Conversion เราต้องรู้ด้วยว่ามาจาก Channel ไหนนะครับ มาจาก Organic Organic ตรงนี้เขียนผิดนะ Organic เออ เออ เขียนผิด มาจาก Organic มาจากเพจนะครับ Event อ่า Event ในที่นี้คือ Conversion เกิดด้วย Event อะไรนะครับ Event Line ก็คือมีคนกดทัก ไลน์ มากดโทรหาเรา มาจากฟอร์ม มาจาก Purchase นะครับ ถ้าเว็บไซต์เราเป็น e-commerce เนี่ย ตัวนี้ก็จะเป็นตัวที่เอ่อเราก็สามารถจับข้อมูลเป็น Purchase ได้ คือซื้อผ่านหน้าเว็บไซต์ไปเลย Conversion per page ตัวนี้สำคัญนะครับ เพราะว่าเราต้องการรู้ว่าลูกค้าที่ติดต่อหาเราเนี่ยมาจากในหน้าไหนในเว็บไซต์ของเรามากที่สุด อันดับ หนึ่ง สอง สาม ก็ได้นะครับ นั่นคือสิ่งที่เราสามารถนำมาทำการตลาดได้ แล้วก็เปอร์เซ็นต์ conversion เอ่อก็คือหรือ conversion rate นะครับ โอเค ทีนี้ลองมาลงรายละเอียดสำหรับแต่ละอันกัน มาดูในส่วนของ traffic นะครับ ซึ่ง traffic เนี่ยสิ่งที่เราต้องรู้มีอะไรบ้างนะครับเนี่ย อันนี้ก็คือคือ dashboard จริงที่ผมนำมาใช้งานนะครับ อย่างนี้เราก็จะเห็นเป็นภาพรวม คือ dashboard หนึ่ง dashboard จริงๆ dashboard เนี่ยก็คือดึงข้อมูลมาจากตัวตัว จี เอ โฟร์ เพราะงั้นข้อมูลเหล่านี้เนี่ยจริงๆแล้วเราสามารถเข้าไปดูใน Google Analytics ได้แต่ว่าสิ่งสำคัญของ dashboard คือการที่เราจะเข้ามาแล้วเราจะเห็นภาพรวมทั้งหมด อันนี้คือสิ่งสำคัญของ dashboard เพราะฉะนั้น dashboard จะต้องช่วยให้เราเห็นข้อมูลภาพรวมของธุรกิจและของข้อมูลในเว็บไซต์ของเรานะครับ ก็จะมี view นะครับ ซึ่ง view ในที่นี้เอ่อก็จะถูกแบ่งเป็นเป็น channel นะครับ ว่ามาจาก organic เท่าไหร่สังเกตอย่างเว็บไซต์ตัวนี้ของผมเนี่ย organic อยู่ที่ตัวนี้อยู่ที่อะไรวะ อยู่ที่ หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ที่เหลือก็มาจากในส่วนของเอ่อลิงก์อื่นๆบ้าง มาจากมาจากโซเชียลบ้าง มาจากการยิง ad บ้างนะครับ แล้วก็ Page Pad ตัวนี้นะครับ ก็จะเป็นตัวที่พูดถึงแยกแต่ละหน้าเพจเป็นยังไง แล้วก็พูดถึงบอกว่าในส่วนของ conversion อ่ะอย่างเงี้ยบอกว่า ก็จะเป็นข้อมูลของแต่ละหน้าไปนะครับในตัวนี้อ่าจริงๆมันจะเป็นอีกอันนึงนะ อันนี้ผมดึงมาให้เห็นว่าตรงนี้มันก็จะถูกแบ่งอ่ะโอเค ประมาณนี้นะครับ ทีนี้ ranking นะครับ ranking ในตัวเนี้ยก็แล้วแต่ว่าเราจะใช้เครื่องมืออะไรนะครับเอ่ออย่างตัวเนี้ยผมก็ใช้เครื่องมือที่ที่ใช้ในส่วนของงานเอเจนซี่อยู่แล้วนะครับ แล้วก็ใช้ในการ track หรือบางตัวผมก็ใช้ตัว Ahrefs นะครับอ่า Ahrefs ที่คุยบ่อยใน channel นี้นะครับ ก็ใช้ Ahrefs ในการเช็คข้อมูลไปเลย เพราะฉะนั้นจริงๆแล้วเราสามารถดึงข้อมูลเหล่านี้มาใส่ใน dashboard ของเราได้นะครับ ก็สามารถที่จะเชื่อม เอ พี ไอ มาลง dashboard ของเราก็ได้เหมือนกันนะครับ แล้วก็ส่วนต่อมาคือฝั่ง conversion นะครับ conversion ในที่นี้อ่านี่ก็จะเป็น part ที่เราต้องรู้ อันนี้มันจะต่างกับตัว view เมื่อกี้นะอ่าเดี๋ยวผมให้ดูเนี่ยมันจะต่างกับอันนี้นะ อันนี้มันคือ traffic ที่เข้ามา แต่ตัวนี้มันคือบอกถึงเปอร์เซ็นต์ของ conversion ที่เกิดขึ้น อย่างปัจจุบันเนี่ย conversion เอ่อเปอร์เซ็นต์ conversion ที่เกิดขึ้นเนี่ยส่วนใหญ่มาจากในฝั่งของตัวเพจนะครับเนี่ยมันก็จะบอกเป็นสัดส่วนไป แล้วก็อันดับสองก็จะเป็น organic อ่าอันดับสองก็จะเป็นก็จะเป็นก็ก็มีในส่วนของสัดส่วนลงมานะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้ แล้วก็ Event ในที่เนี้ยเราก็ต้องรู้ด้วยว่าแต่ละวันเพื่อเอ่อมี conversion เกิดจาก Event อะไรนะครับ เพื่อที่เราจะไปเช็คกับ ในส่วนของทีมเซลล์หลังบ้านนะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยก็จะช่วยในการที่จะ ให้เราเช็คยอดขายของเราในแต่ละวันได้ง่ายยิ่งขึ้นนะครับ แล้วก็มีประสิทธิภาพในการคุมด้วยว่าโอเค ในที่เนี้ย lead ของเราหรือลูกค้าของเราเนี่ยมาจากจุดไหนนะครับ แล้วก็สิ่งสำคัญคือนี่ conversion per page ก็คือมาดูเลยว่าหน้าไหนของเราที่มียอด conversion ที่ดีนะครับนี่ก็จะบอกตรงนี้หน้านี้สำคัญมาก เพราะว่าเราก็จะได้นำมาใช้ในการทำการตลาดต่อนะครับ แล้วจริงๆก็มีอีกนะครับ ก็จริงๆในฝั่ง dashboard เนี่ย ก็จะมีอีกหลาย part นะครับอย่าง โอเค อย่างตัวนี้ครับก็จะเป็น dashboard ที่ผมใช้ในงานของฝั่ง Google Ads อย่างเดียวครับ ก็คืออย่างเมื่อกี้เราให้ดูในฝั่งของภาพรวมเว็บไซต์ละ ทีเนี้ยอันนี้คือ dashboard ที่ผมไว้ใช้ดูในฝั่งของ Google Ads นะครับ ถามว่าเราดูผ่าน Google Ads ได้ไหมก็ได้นะครับ ได้เหมือนกัน แต่ว่าอย่างที่บอกว่า dashboard เนี่ยมันคือสิ่งที่ทำให้เราเห็นภาพรวมของในส่วนที่เรากำลังเอ่อทำ Marketing อยู่นะครับ เพราะฉะนั้น dashboard มันควรที่จะเป็นอะไรที่แบบรวมทุกอย่างนะครับ อย่างในที่เนี้ย ผมก็จะมาดูในตัวสีเขียวตัวนี้นะครับ ซึ่งตัวนี้สำคัญที่สุดนะครับ ก็คือดูในฝั่งของ conversion ว่าแคมเปญไหนที่มี conversion เป็นยังไงบ้างนะครับ อันนี้เราก็เราก็ดูในในฝั่งของตัวนี้นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยในส่วนของการแบ่งเนี่ยผมก็จะแบ่งชัดเจนไปเลยว่าจะดูในส่วนของ cost ดูส่วน cost per conversion แล้วก็ตัวคลิกเนี่ยผมก็จะดูน้อยที่สุดนะในส่วนของสีน้ำเงินจะดูน้อยที่สุดนะครับ ก็จะดูในส่วนของ impression เอ่อ top แล้วก็ตัว ad impression ตัวนี้ก็ดูด้วยนะครับ เพื่อที่เราจะใช้ในการทำ ต่อยอดในเรื่องของฝั่ง Google Ads นะครับ แล้วก็จะมีบางอันที่ แล้วก็ที่เหลือเนี่ยส่วนใหญ่ถ้าเป็นทางฝั่งของ SEO rank ใน ranking หรือ keyword ในพวกนี้ผมจะใช้ตัว Ahrefs ในการดูเป็นหลักนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยในส่วนของการไม่ว่าเราทำเว็บไซต์ทำ SEO หรือว่ายิง ad Google Ad อย่างเดียวเนี่ย Dashboard เป็นสิ่งที่สำคัญนะครับในการที่จะเพิ่มยอดขายให้กับเรา มันมีหลายข้อมูลมากที่บางครั้งเราที่ที่หลายครั้งที่เราไม่รู้แล้วเราพลาดไปนะครับ ซึ่ง Dashboard เนี่ยมันจะช่วยเราได้เยอะในการเพิ่มยอดขายให้กับเรานั่นเองสำหรับใครที่ชอบคอนเทนต์ SEO ธุรกิจแบบนี้นะครับ สามารถกดไลค์กดแชร์ แล้วก็เป็นกำลังใจคอมเมนต์ได้ หรือมีคำถามอะไรก็สามารถส่งเข้ามาได้นะครับ แล้วพบกันในคลิปต่อไป